ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ หกนาฬิกานายสมศักดิ์ สีคำ อายุ ห้าสิบ ปีเลขที่ สองร้อยสิบสาม หมู่ หก บ้านโนนสะอาด ตำบลนาทับไฮ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย แจ้งว่าเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาจะไปสวนยางพารา จึงเตรียมอุปกรณ์อยู่นอกบ้านเหลือบไปเห็นงูเหลือมขนาดเท่าแขนอยู่ใต้อ่างล้างจานลักษณะนอน ไม่ขยับเหมือนกินอิ่ม จึงร้องตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยกันจับเพราะเกรงว่าคนเดียวไม่น่าจะเอาอยู่หลังจากชาวบ้าน สามถึงสี่ คนช่วยกันจับและนำใส่ตาข่ายไว้จึงแจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบและให้แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่นานนายพุทธิพงษ์ทองนาคผู้ใหญ่บ้านก็เดินทางมาพร้อมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและได้ประสานไปยังกู้ภัยตำรวจทางหลวงอำเภอรัตนวาปีเพื่อนำไปปล่อยยังพื้นที่ปลอดภัยเมื่อกู้ภัยตำรวจทางหลวงมาถึงจึงได้จับงูเหลือมวัดขนาดและชั่งน้ำหนักดูพบว่ามีขนาดยาวถึง สองจุดสองศูนย์ เมตรหนัก หกจุดแปด กิโลกรัมกู้ภัยตำรวจทางหลวงจึงได้นำงูเหลือมตัวดังกล่าวกลับไปด้วยเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปด้านชาวบ้านที่มามุงดูต่างก็ตีเป็นเลขเด็ดต่างๆนานาเพราะใกล้ช่วงหวยออกพอดีทั้งบ้านเลขที่อายุของคนเจอเวลาเจอเป็นเลขนำโชคทั้งหมดนายสมศักดิ์กล่าวว่าตั้งแต่อยู่หมู่บ้านนี้มาสิบกว่าปีก็ไม่เคยเห็นงูเหลือมขนาดใหญ่เท่านี้มาก่อนส่วนใหญ่ก็จะเจอก็พวกงูเห่าจงอางแต่นานๆจะเห็นที่คาดว่างูเหลือมตัวนี้น่าจะเข้ามากินสัตว์เลี้ยงที่ตนเองเลี้ยงไว้พวกเป็ดไก่หรืออาจจะกินสุนัขก็ได้เพราะตัวใหญ่พอสมควรไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าคงต้องระวังและสอดส่องดูแลในบ้านให้ดีก่อนเข้านอน
ยังยัง
จับไว้เราก็ไปจับนั่งจับไป
นั่งจับไปไปปล่อยใส่กันทั้งรถแบบเนี้ย โอ้หกโลโลเจ็ดโลโอ้หกโลครึ่ง
โลครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวว่างกัน
เจ็ดโลเจ็ดโลเลยป่ะ